สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่อิสระชน ชาแนลนะครับ วันอังคารที่ 17 พฤศจิกายน 2563 พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางโดยเครื่องบินซึ่งกองทัพอากาศจัดไว้เพื่อไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โอกาสนี้มีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ณ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช และท่านได้ไปถวายผ้าไตร เครื่องสังฆทานพระราชทาน พร้อมทั้งถวายผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์ ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ